สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆ ทุกท่านนะครับ วันนี้มารีวิววิบากนะครับ วิบากจิ๋ว วิบากเทน่า วิบาก 110 ซีซีนะครับ ก็เลยถือโอกาสมานาเลยครับ คือหลังจากที่มาหว่านปุ๋ยได้ประมาณสักอาทิตย์กว่าๆ แล้วครับ ก็เลยยังไม่ได้มาดูนา วันนี้ก็เลยถือโอกาสมานา ชมนา แล้วก็มารีวิววิบากน้อยด้วยนะครับ <laughs> กะงามขนาดพี่น้อง มาหว่านปุ๋ยได้อาทิตย์กว่าๆ แล้วนะครับ นี่คือบริเวณนาช่างปัญญานะครับ งาม บ่แม่นข้าวงามนะ ต้นไม้งามมั้งเนาะครับเนาะ ต้นไม้ครับ ต้นไม้หลายๆ ครับ ตัวนี้ก็คือนาข้าวนะครับ นี่นาข้าวครับ นาอยู่นี่บ่หลายไร่นะครับ 6 ไร่ครับ พู้นแหละครับ ตรงไปสุดพู้นละครับ แล้วก็ทางนั้นก็พู้น สุดต้นไม้พู้นครับ ไกลๆ พู้นครับ นานี่ห่างจากบ้านประมาณ 4 กิโลนะครับ นาท่งนี่นะครับ มีอีกนาหนึ่งที่อยู่ทางบ้านนะครับ ที่อยู่ทางบ้านผมนั่นแหละครับ ที่ติดกับบ้านเลยครับ ติดกับเฮือนเฮานั่นแหละครับ ก็นั่นก็เป็นอีกนาท่งหนึ่งนะครับ ที่นี่เป็นนาพันไก่นะครับ แต่กี้ช่างปัญญาก็มานอนอยู่ป่าอยู่พี้แล้วครับ จนได้ไปบวชครับ จั่งค่อยได้หนีจากนาพันนี้นะครับ มานอนอยู่นาพันนี้ก็มาขุดสาอยู่พู้นครับ นาหลายไร่อยู่เด้ครับ มาขุดสา ตะกี้ใช้สมัยปงจีขุด แล้วก็เอาขึ้นมาเทนะครับ ขุดเอาขึ้นมาเท มานอนอยู่เถียงหลังนั้นนะครับ ตะกี้เป็นป่าเมิด แถวนี้บ่มีคนนะครับ นอนอยู่นี่แล้วจนหลายปีนะครับ แล้วก็ไปบวช โอ้ ไปบวชเกือบ 10 ปี ก็จั่งได้จากนาพันนี้ไปเลยครับ จั่งได้กลับมาอีกครับ นาพันนี้หลายไร่ครับ แบ่งกันได้คนละ 6 ไร่นะครับ 6 ไร่ 7 ไร่ 8 ไร่ครับ ก็แล้วแต่บางคนนะครับ พู้นครับ สุดพู้นครับ บ่แม่นสิ 30 กว่าอยู่บ่ครับ หลังจากแบ่งกันแล้ว พ่อแม่ก็มีลูกหลายคนครับ สมัยตะกี้ สมัยตะกี้ยาคุมมันบ่ทันได้มีครับ เอ้า มื้อนี้นอกเรื่องแหน่จักหน่อยเด้อครับ ยาวๆ ไปก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ผู้ใดจะเบิ่งรถก็ เอ้า เดี๋ยวเบิ่งรถก่อนก็ได้ เดี๋ยวจั่งมานอกเรื่องเนาะ นี่ครับ เป็นวิบากนะครับ ลุยน้ำลุยป่ามาว่าหั่นนะครับ โอ้ย ขี้ตมหลายขนาดครับ เป็นวิบากเทน่า 110 ซีซี โดดดีเป็นตาหน่ายครับ น่าสิเป็นคาบูเอ็นหรือคาบูแดดประมาณนี้แหละครับ เป็นคาบูแดดมั้งครับนี่ครับ แล่นโตออกดี ยางหน้าหลังใส่ได้ เบรกหน้าหลังใส่ได้นะครับ เครื่องดี เครื่องแห้งๆ นะครับ ราคา 6,900 พี่น้อง พร้อมโดด พร้อมลงท่งลงท่า ลงไฮ่ลงนา ลุยป่าลุยเขานะครับ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้เด้อครับ ดอกยางยังหนาๆ เนิบๆ อยู่ครับ โอ้ย ขี้ตม บ่แม่นเต็มหลังผู้ข้าบ่เนาะอันนี้เนาะ กะมีกองกันฝุ่นกันน้ำไว้อยู่ครับ มีไฟสองตัวครับ ก็มีไฟตรงนี้ ไฟตรงนี้ มีสองสามสีครับ เมื่อวานนี้ผมก็รีวิวให้เบิ่งอยู่ แต่ว่าก็บ่ได้ขี่เบิ่งนะครับ แต่มื้อนี้ขี่ให้เบิ่งพร้อมนะครับ นี่นะครับ สวิตช์มันครับ สวิตช์เปิดปั๊บ สตาร์ทมา เครื่องดีครับ เครื่องดี พร้อมใช้งาน พร้อมเต้น พร้อมโดดครับ เครื่องดี เครื่องเงียบๆ นิ่มๆ เลยพี่น้อง ผู้ใดหาใช้งาน ไปไฮ่ไปนาไปป่าไปเขาครับ คันนี้ได้เลยนะครับ ราคาก็น่ารัก รถก็งามนะครับ เอา สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับเด้อ รถอยู่จังหวัดศรีสะเกษ อำเภอกันทรารมย์นะครับ เครื่องดีนะครับ บ่มีคอกมีแคก เงียบๆ นิ่มๆ เลยนะครับ ปิดนะครับ สเตอร์หลังนี่น่าสิประมาณ 38 สเตอร์หน้า 14 นะครับ กะยางวิบาก ชุดวิบาก อะไหล่หาง่ายๆ ครับ อะไหล่ก็คือโนวาเทน่าเฮาธรรมดานี่แหละครับ โช้คหน้าโช้คหลังเครื่องก็ธรรมดานะครับ อะไหล่บ่อึด อะไหล่บ่แพง อะไหล่ราคาถูกอยู่ครับ ล้อหน้าล้อหลัง ใส่กับเวฟเฮานี่ก็ได้ครับ ว่าจะเป็นดัมเบรก ดัมหลัง ดิดหน้าจังซี่ก็ใส่ได้ นี่กระดุมเวฟครับนี่ สี่ฮูนี่ครับ เวฟยูบ็อกเฮานี่แหละครับ ใส่ได้เลยนะครับ เครื่องก็พร้อมใช้งาน รอแต่เจ้าของใหม่ รอแต่คนนะครับ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ รถอยู่จังหวัดศรีสะเกษ อำเภอกันทรารมย์ เบอร์โทรติดต่อ 0612812594 นะครับผม ไกลๆ ก็มาลองขี่เบิ่งขี่กลับได้เลยนะครับ เรื่องโครงนี่ โอ้ย เพิ่นออกแบบมาอย่างดีครับ เหล็กป่องอ้อย ใส่อย่างงามๆ บ่มีผุครับ รุ่นตายป๋าบ่ต้องย้านสนิมกิน ขี่ลงท่งลงท่าลงไฮ่ลงนานะครับ เอามาต่อนิดนึงบาดนี้ครับ นี่คือนานะครับ นาใส่ปุ๋ยแล้วข้าวก็เริ่มเขียวขึ้นมาเนี่ยแล้วล่ะครับ ห่างจากบ้านประมาณ 4 กิโลครับ อัปเดตคันมื้อวานนี่นะครับ มื้อวานนี่ไปรีวิวเวฟ 100 ยูบ็อกสตาร์ทมือนะครับ ก็ยังว่างยังโสดอยู่นะครับ เวฟ 100 สตาร์ทมือคันที่ผมรีวิวลงไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็ลงเวฟ 100 ยูบ็อกอีกคันหนึ่งที่บ่สตาร์ทมือครับ คันนั้นก็ 6,900 คือกัน คันนั้นก็ยังอยู่นะครับ แล้วก็วิบากคันนี้ก็ยังอยู่นะครับ แล้วก็เวฟ 125 อีกคันก็ยังอยู่นะครับ แล้วก็เวฟ 100 ตัวเก่าตัวทนตัวประหยัดที่ว่าสตาร์ทมือ ตัวนั้นก็ยังอยู่นะครับ ผู้ใดสนใจคันใดก็ติดต่อสอบถามมาได้ TZR ก็ยังอยู่นะครับ TZR นี่ โอ้ย ผมไปลองครับ ผ่านนะครับ ผ่านครับ แรกๆ แล่นช้าๆ นี่จะบ่เป็นตาขี่ปานใดนะครับ แล่นมาช่วงกลางๆ 20 30 นี่ก็เงียบๆ นิ่มๆ เริ่มสินิ่งแล้วนะครับ แต่ว่าคันทางเรียบขึ้นไป 95 ขึ้นไปฮอด 10 นี่ โอ้ย เปลี่ยนแปลงเลยครับ ถ้าแม่น <laughs> คนก็สิแม่นผีเข้าสิงแหละครับ ถ้าแม่นเสือก็สิเป็นเสือตัวใหม่แล้วนะครับ คันถ้าแล่นนี่ขึ้นไปนะครับ สิเปลี่ยนแปลงไปหลายเลยนะครับ สิ โอ้ย จวด แล้วก็นิ่มนิ่งนะครับ เสียงก็เปลี่ยนนำครับ ผู้ใดอยากมาสัมผัส อยากมากระทบไหล่ก็มาได้นะครับ ที่ศรีสะเกษ อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ 0612812594 ติดต่อได้ตลอดกาล แล้วก็ส่งได้ทั่วไทยนะครับ ส่วนรถที่ผม <laughs> ในที่ส่งไปเบตงยังบ่ทันฮอดนะครับ มื้อคืนนี้เพิ่นส่งข่าวมาว่า อันลงใต้มื้อคืนนี้เด้อ เพิ่นว่ามันฮอดกรุงเทพฯ แล้วก็จะลงใต้นะครับ คิดว่าน่าจะเป็นมื้อนี้มื้ออื่นก็คือสิฮอดนะครับ พี่น้องทางเบตง ยะลาก็รอรับได้อย่างสบายใจนะครับ เอา สำหรับผู้ใดสนใจคันนี้นะครับ ราคา 6,900 ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ผู้ใดมีไฮ่มีนามีป่าที่จะไปโดดไปลุยนะครับ ก็ติดต่อสอบถามมาได้ ช่างปัญญาลุยตมมาพู้น ตั้งแต่ทางเข้านานะครับ มานี่ว่าแม่นสิกิโลกว่าๆ นี่แหละครับ ทางเข้านามานี่ กิโลกว่าๆ เกือบ 2 พุ้นละ คือไกลเติบนะครับ ลุยน้ำมาเลยนะครับ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ไกลๆ ก็มาลองขี่ลองสัมผัส หรือว่าโทรมาสอบถามก่อนก็ได้นะครับ ที่เบอร์ 0612812594 นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็สินำรายการอำลาพาจากพี่น้องไปแล้วเด้อครับ ปู๊นตะเว็นขึ้นสูงแล้วครับ มันฟ้าครึ้ม ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ช่วงนี้ฝนตกดีนะครับ เอา พี่น้องสู่ผู้สู่คนก็อยู่ซุ่มกินเย็นนะครับ ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามรับชมรับฟังมาโดยตลอด สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็สิขอนำรายการจากพี่จากน้องไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ